สวัสดีเพื่อนๆผู้ชม คลิปนี้ก็จะพาเพื่อนผู้ชมมาชม บรรยากาศ หาเก็บของป่า เก็บของป่าก็คือหาพวกเห็ด ที่มันเกิดอยู่ตามป่าตาม ป่าไม้ ตามต้นไม้ พวกเห็ดทั้งหลายก็มีหลายชนิด ไม่ว่าจะเป็นเห็ดไข่ เห็ดละโงก หลายๆอย่าง วันนี้ก็จะพาเห็ดมาหาเห็ด เป็นเห็ดโคนช่วงนี้เห็ดโคนก็เริ่มออก ออกบ้างแล้ว คือพวกเห็ดโคนมันจะออกไปตาม ตามป่าตามโพน ตามโพนพวกเป็นปลวกที่มันขึ้น ไปก่อไว้ตาม ป่าตามริม ต้นไม้ใหญ่ๆ เพื่อนๆผู้ชม ออกในลักษณะนั้น เห็ดโคน บางพื้นที่ก็เรียกว่าเห็ดปลวกบางพื้นที่ก็ว่าเห็ดโคน แล้วแล้วแต่พื้นที่จะเรียกกันอย่างไร ตามที่ คน ผู้หลักผู้ใหญ่ถิ่นนั้นเคย เรียกอย่างไรก็ต้องเรียกไปตามนั้นแหละ เพื่อนผู้ชม เราเห็ดโคนออกตาม ฤดูกาลของมัน ช่วงผลใหม่ๆ ช่วงท้ายๆฤดูฝนอย่างนี้เดือนสิบเดือนสิบเอ็ด ฝนก็เริ่มจะหมดแล้ว ฝนก็จะต้อง กลับ เปลี่ยนฤดู พวกเห็ดโคนก็เริ่มจะออกกัน ออกกันเป็น เป็นช่วงสุดท้าย แล้วก็ จะไม่ได้มีโอกาสได้ออกอีกต่อไปแล้วเพราะว่ามันหมดฤดูของมัน ไม่ว่าจะเป็นเห็ดอะไรก็ตามเพราะเป็นเห็ดป่า เห็ดป่าออกตามฤดูกาล มันก็ออกในลักษณะนี้แหละเห็ดป่าเห็ดโคน นี่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่นะ ท่านผู้ชมไม่ใช่ เห็ดโคนเห็ดป่าเห็ด สะโงก เห็ดหน้าแดง แล้วแต่จะเรียกกันแต่ว่า เวลามารับประทานก็ต้องระวังระวังหน่อย บางทีมันมีเห็ดผสม เห็ดพวกเบื่อเมาก็มีพวกพิษ มันผสมกันคล้ายๆกัน แล้วก็แล้วแต่มันคล้ายกันหมด เทียบเคียงกันพวก เชื้อราพวกนี้มัน มันเป็นเชื้อราที่ เขาเรียกว่าเชื้อราที่มันไม่ ไม่ได้เป็นตามรูปแบบของมัน แต่ว่ากลิ่นของมันมีมีมีความสำคัญว่ากลิ่น กลิ่นของมันออกมามันต่างกันตรงที่มีกลิ่น ถ้ามันเป็นกลิ่น แปลกๆกลิ่นที่เราไม่ เคยเอามารับประทานเอามาทำอาหารก็อย่าไปเอา กลิ่นมันจะคิ้วๆหน่อยหนึ่ง เพื่อนผู้ชม ถ้าเป็นเห็ดโคนกลิ่นก็อินแบบหนึ่งที่เราเคยมา ทำอาหาร เอามารับประทาน แต่ว่าดอกของมันเนี่ย มันก็ ดูยาก ถ้าเราดูให้ดีๆ มันก็คล้ายกันละแต่ว่ากลิ่นมันจะไม่คล้ายกัน กลิ่นนี้มันจะต่างกันมาก พวกเห็ดโคน มันจะต่างกันมาก เพื่อนผู้ชม เห็ดก็เริ่มแล้วเริ่มจะได้ หมดฤดูของมันแล้ว เป็นฤดูของมันที่มันจะต้อง ออก มันออก ออกเป็นฤดูสุดท้ายช่วงสุดท้ายอืมฤดูนี้ก็เป็นฤดูที่จะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนฤดูจาก หนาวจากร้อนจากหน้าฝนมาเป็นหน้าหน้าหนาวเข้ามานี้ เพื่อนเพื่อนผู้ชม ก็เห็นแล้วกลุ่มของมันกลุ่มเห็ดมันแก่ไปหน่อย มันจะเน่าแล้วนี่โอ้ ออกมาหลายวันเมื่อวานออก เพื่อนเพื่อนผู้ชมนี่เห็ดโคน ลักษณะนี้มันแก่หน่อยมันเท่า มันจะ แก่มันก็จะเปื่อยแล้ว ตามนี้นะเพื่อนผู้ชม เวลามันออกดอกที่มัน ดอกจุ่มๆเล็กๆมันไม่ค่อยเห็นมันมันยังไม่ มันไม่ออกขึ้นมาสูง มันไปพ้นพวก ใบไม้ใบไม้แห้ง เพื่อนผู้ชม โอ้มันแก่แล้ว จะมีพวก พืชสัตว์มากิน แก่แล้วเนี่ย พืชสัตว์มากินพวกพวกหอย พวกอะไรหลายๆอย่างบ้งกือพวกหอย หอยอยู่ในป่าหอยทากหอยอะไร หอยในป่านั่นแหละ เพื่อนผู้ชม มันรู้สึกว่ามัน ใบไม้มันหนา เกินเพื่อนเพื่อนผู้ชม เพื่อนตรงนี้นะเพื่อนนะ เขาเรียกว่าเห็ดโคลน อ่อนหน่อยยังดีหน่อย รู้สึกว่าเน่าแล้วโอ้เน่าเลย แต่ขาของมัน มันแก่ แก่จัด ใบไม้มันเยอะ เราไปเก็บมัน ก็ยังว่าแหละมัน ใบไม้มัน ใบไม้มันเยอะมันหนา เวลาเห็ดมันออกมามัน ดอกมันจะพ้นใบไม้ก็ต้องอย่างนี้แหละเพื่อนผู้ชม มันก็แก่แล้วนะจะพ้นใบไม้ขึ้นมากองใบไม้มันแก่ อย่างนี้แหละถ้าเราไม่มีเพื่อนผู้ชม ถ้าเราไม่ไปเขี่ยใบไม้ออกไม่เห็นมันเลย ก็เขี่ยไป คนที่หาเห็ดเก่งๆก็ต้องเป็นคนที่ ชำนาญในการเขี่ยใบไม้ ไม้ตรงนี้มันออก ต้องเขี่ยไปเรื่อย เพื่อนๆผู้ชม เขี่ยไประวังก็ต้อง อันตรายนะพวกมีงูมีอะไร เราก็ต้องเอาไม้เขี่ยก่อน ดูให้มันดีๆก่อน แล้วเราจะเขี่ย ผู้ชม ออกเป็นกลุ่มๆนะเห็ดพวกนี้มันออก ออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม อย่างนี้ก็จะมีกี่ดอก อาจจะมีมากก็ได้ไม่มีมากก็ได้ แล้วแต่มันจะออกตามเชื้อของมัน เชื้อเห็ดมันมีมากขนาดไหน เพื่อนผู้ชม ใบไม้มันเยอะ ใบไม้มันร่วงกอง กองแล้วก็หนา เมื่อเห็ดพวกนี้ออกมา มันจะออกมาเป็น ดอก จุ่มๆเล็กๆมันก็ มันไม่พ้นใบไม้ พอมันออกจาก พ้นใบไม้แล้ว มันก็แก่มัน ดอกมันแก่มันจะเน่าแล้วจะเป็นลักษณะนั้นแหละ เพื่อนผู้ชม เห็ดโคน ราคาแพงเห็ดโคนกิโลนึงต้องหลายร้อย ออกใหม่ๆก็ร้อยสองร้อยสามร้อยก็มี แล้วก็ทำอาหาร ทำต้มทำ แกง ก็อร่อยดีมันหวาน เป็นเห็ด รสชาติมันหวานหน่อย หวานหวานกลมกล่อม เอาจบคลิปนี้ก่อนเพื่อนๆผู้ชม สวัสดี